แขกรับเชิญของเราวันนี้ คือพ่อหนุ่มพลายงามสุดฮอตขวัญใจสาวๆทั่วเมือง จากละครสุดฮิตวันทองที่เพิ่งจบไป ตงตงกฤษกร วันนี้เขาพร้อมเผยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ ซุปตาร์พาฟิน
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาพาฟินค่ะ
ซุปตาพาฟิน
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านป่าคาเฟ่
ดีมากร้านนี้บรรยากาศดีมากเลยคุณพี่
แล้วทำไมคุณเป็นสุภาพบุรุษไม่ให้สุภาพสตรีนั่งล่ะคะ
เธอเป็นเจ้าของรายการเธอต้องยืนเข้าใจไหมเธอต้องอดทน
นั่งก็ได้
<laughs> โอ๊ยไม่ได้สิยืนไปดีกว่าให้อยู่พี่อยู่ตรงนี้เข้าใจไหม
นวด โอเคสบายไหมคะ
เธอต้องงอพี่
โอเค งอค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ
<laughs> อะไรฮะ
เรามีแขกรับเชิญ
ใช่
ที่ต้องบอกว่าโอ้ยผิวดี
โอ๊ย
หล่อ แซ่บ
อย่าแค่ไปเชิญมาอยู่ในห้องนี้เลย
เรียกเขาเข้ามาไหม
<laughs> นี่เล็กเป็นห้อง เล็กเป็นห้อง
แล้วเดี๋ยวจะเอาบ้านปิด
ใช่แล้วก็ปิดหลังนกตรงนี้ปิดหลังนกตรงนี้
ให้อยู่กันสองคน โอ้ยเลิศอ่ะ
<laughs> แซ่บมากผู้ชมบอกเลยว่าดิฉันนะดู ไอ จีของเขาดิฉันวิดิฉันนะ
ดิฉันดิฉัน ดิฉันเลย
ดู ไอ จี ของเขาแล้วก็แคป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 แล้วก็ขยายขยายขยาย
แล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็เข้าน้ำ <laughs> ไปอาบน้ำอะไรเราก็ดูตอนกลางคืนไง
อาบน้ำให้ร่างกายสะอาดสะอ้านโอเค
ใช่แล้วก็สาซะแล้วก็มาเจอเขาในวันนี้
ค่ะ เขาคือใคร เขาคือใคร
เขาคือตงตง
ว้าว
คุณจันยา
นี่อยู่เป็นจริงๆเลยอะต้องตรง
อยู่เป็น แล้ววันนี้ก็คือคักคือคืนนะว่าซุปตารับเชิญของเรานะฮะคือน้องตงตง
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับสวั
ะสวัสดีค่
ับ
สดีครับ สวัสดีครับ
ะ แม่ทำพิธีกรเอ่อสาวของเราอีกคน
พิธีกรสาว ไม่ชอบคำว่าสาวเพราะไม่ใช่พิธีกรสาว
ใจบอกว่าไง พิธีกรชายอย่างเงี้ยเหรอพิธีกรตัวแม่โอเค
พิธีกรตัวแม่ได้มา
เมื่อกี้แบบไม่รู้จะยังไงต่อเออสาว
อีกห้าปีก็เป็นตัวยายพี่กรตัวยายไม่เอา ตงตงตอนนี้แซ่บมากเลยอะเรื่องราวของเขามันแซ่บจริงๆ
แซบเรื่องอะไรอ่ะ
ก็หน้าตาเขาก็แซ่บหุ่นเขาก็แซ่บ
รู้ได้ยังไงครับ
อืมอ่ะพักพักเรื่องเค้กก่อน ทำไมไม่รู้ฉันก็ส่องไอจีเธอประจำอ่ะ
ค่ะ
ชอบถอดเสื้อ
อืมขอบคุณครับ
ค่ะ
ทำไมชอบถอดเสื้อถอดเสื้อแล้วก็คือหลอกให้อยากแล้วก็จากไปอย่างเงี้ย
โอ้โห
เธอชอบถอดเสื้อ
ไม่ได้ชอบถอดเสื้อ คืออ่ะเคยก็คือรูปผมเนี่ยเวลาถอดเสื้อเนี่ยจะอยู่ที่ทะเลส่วนมาก ก็คือว่าคนเวลาแบบว่าเห็นผมไปทะเล
อืม
เออ
กลายเป็นว่า โอ้โห คนจะทักมาในจีเต็มเลยนะว่าคาดหวังมาก
ว่า
ว่ากลายเป็นเรื่องดังไปเลยว่าผมไปทะเลเนี่ยต้องมีรูปแซ่บๆถอดเสื้อหนึ่งรูป
<laughs> ใช่
อ่า
โอ้โหก็เลยแบบ
เดี๋ยวไว้พี่ซื้อกางเกงว่ายน้ำไปให้แล้วก็พี่ถ่ายที่ทะเล
มีการเตรียมพร้อมไม่เสร็จสรรพใช่ไหม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าโลกของเขาเป็นสีชมพูแล้ว
เออใช่ เป็นหนุ่มคลั่งรักไปแล้วอ่ะ
เขาจะถ่ายอะไรอย่างนี้เขาต้องขออนุญาตละ
ขออนุญาตอะไรครับ
ต้องขอไหมต้องขอไหม
ต้องขออนุญาตเบสไง
ไม่ต้องขอ ก็มาถ่ายได้
แต่ว่าตอนนี้เป็นหนุ่มคลั่งรัก
โอ้โหหวานมากสไลด์ไอจีไปเจอแต่คลิปเขาเนี่ยแหละกุ้งกิ้งกุ้ง
อิจฉาไหมอิจฉาไหม
อิจฉา
คือเราก็คุยกันนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าสถานะเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่า
แต่ว่าแต่ว่า
คือตอนนี้คุยกันถูกไหม
ครับก็คบหาดูใจกันแต่ว่าสถานะมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่าโอเค สรุปก็คือยังไม่ได้แฟน
ยังไม่ได้เรียกแฟนครับ แต่ถ้ากับพี่ไม่แน่
ว้า
โอ้ย
ย
พวกเนี้ยเป็นงานก็คือก็คือหลอกให้อยากแล้วก็จากไปอย่ารู้ คุณธัญญา
นี่อยู่เป็นจริงๆเลยอะตรง
อยู่เป็น ตกลงมา
ๆใบไม้
โอ้ยเห็นไหมฉันอยู่บ้านสวนไม่ได้ขอโทษนะเธอระวังมะม่วงตกลงมาใส่หัวนะ
โอ้ยอยู่ตรงหัวพอดีเลยอะ
เอ อ
โอ้ยเปลืองเนื้อเปลืองตัว
เอาเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องอุบัติเหตุมันเกิดอะไรขึ้นว่าคุณจะต้องแบบเหมือนเจออุบัติเหตุ
เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้แอบคุยกันนอกรอบบอกว่าเจอปีละครั้งเลยเหรอ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คะทุก
มัน
ก็ทุกปีจะมีการเกิดขึ้นเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยปี
ปี
เออ
ละครั้ง
อย่างมีหนักๆเล่าให้ฟัง
หนักเบาเนี่ยก็จะแล้วแต่ปีไปแต่มีแน่ๆเลยหนึ่งครั้ง
อืม
เออ
ก็อย่างล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือก็คือผมขับรถขึ้นไปบนทางด่วนนี่แหละก็คือโทรเวย์จะไปที่
ค่ะ
อืมอ่ะอ่ะ
รังสิต
ค่ะ
ไปที่รังสิต ก็โทรเวย์ตรงตรงดอนเมือง
ลำเนือง
คืออยู่ดีๆเนี่ยผมก็ขับไปอยู่ดีหมุนเลย เหมือนมีอะไรมาชนข้างหลังแล้วผมก็
อืม
อุ้ย
หมุนเลยปุ๊บปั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 ๊บ
คนน่ากลัวเลยอ่ะเออไอ้หุ่น
ก็ไปโดนไอ้ barrier ตรงกลาง
อ่าอ่า
ก็ปั้งออกมาทีหนึ่งกระจกแตกฝ้าขึ้นแล้วกลิ่นน้ำมันอะไรแบบขึ้นมาเพียบเลยครับแล้วเราก็สิ่งแรกที่คิดได้ตอนนั้นคือเฮ้ยเรารอดแล้วอะ
ออกเออ อืมอืมอืม
หาทางออกก่อนแล้วเราออกมาปุ๊บเราก็เลยมองหามองหาสิ่งที่มันชนเราก็คือ
อ๋อ
อืม
รถกระบะคันหนึ่งที่ไปอยู่
ค่ะ
ข้างๆทางด่วนเหมือนกันที่อันนี้คือเขาเกือบตกจนก็มาเคลียร์กันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็สุดท้ายก็เคลียร์กันเรียบร้อย
อุ้ยเท่าที่ฟัง
อือหือ
แต่ว่า
นี่มันรุนแรงมากนะ
รุนแรงครับใครเห็นสภาพนี่คือต้องคิดว่าตายแน่ๆแต่ว่าผมก็รอดมาได้
หลังจากนั้นไปทำอะไรต่อไปทำบุญหรือ
อืม
ทำบุญเลยครับทำบุญชุดใหญ่เลยครับ
เนาะ
เห็นว่าทางบ้านเนี่ยเคยปูทางให้ตรงๆเป็นแพทย์เหรอคะ
อ๋อใช่ครับ
อืม
คือผมเกรดสี่มาตลอดเลยนะ
โอ้โหเก่ง
นี่
คือเรียนตั้งแต่คือไปเรียนพิเศษจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์แม่ส่งไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่ะ
เออ
ไปเรียนตั้งใจเรียนทุกอย่างแต่สุดท้ายเราก็ติดเพื่อน
เห็นเห็นบอกกับทีมงานบอกว่าคือมาประกวดเดอะสตาร์เพราะว่าอยากให้คุณแม่ภูมิใจมันอยู่ในช่วงเวลาที่เราเกเรด้วยปะ
ใช่คือช่วงนั้นแหละครับมมหกก็ขอแม่ว่าอยากเข้าไปเรียนกรุงเทพแม่ก็ไม่ยอมทุกๆคนรวมญาติๆก็ไม่ก็ปรึกษากันแล้วบอกไม่ยอมจนพูดประโยคนี้ไปว่าตรงอยากทำให้เห็นนะว่า
เออ
ถึงไม่ได้เป็นหมอแต่อยากทำให้เห็นว่าสามารถเลี้ยงดูสามารถเลี้ยงดูแม่ได้โดยที่ไม่ต่างจากหมอเหมือนกันแม่ก็เลย
อือหือ
อืม
ตัดสินใจให้ผมเข้ามาอยู่กรุงเทพ
อ
ก็เลืยมาลองดูอะไรเงี้ยครับ
ม
แล้วก็เลยไปประกวดเดอะสตาร์
ค่ะ
ใช่เพราะว่าผมอ่ะเคยคิดเคยดูเดอะสตาร์ตอนตั้งแต่สมัยพี่บี้ประกวดอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสที่เราคิดว่าเราอยากไปเราชอบ
อ๋อเดอะสตาร์เออ อืมปุ๊บ
ก็ลองไปดูแล้วก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสผ่านเข้ารอบผ่านเข้ารอบจนได้เป็นแปดคนสุดท้าย
ใช่
อืม
จนวันนั้นก็ได้ดำเนินชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะแล้วแม่เป็นเป็นยังไงบ้างแม่ภูมิใจขนาดไหนอะคะ
เออ ถึงทุกวันนี้
แม่ก็ภูมิใจครับแม่ภูมิใจมากก็คือคือถามว่าเขายังเป็นห่วงเราไหมเขาก็ยังเป็นห่วงเราแหละเพราะ เพราะว่าเราเพราะว่าเขาก็เคย เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราเขารู้ว่าเราเป็นยังไงถึงแม้เราเราจะโตขึ้น เราดูแลตัวเองได้แล้วแต่ผมก็เชื่อว่าการเป็นแม่คนสุดท้ายเราจะดูแลตัวเองยังไงเขาก็ยังเป็นห่วงเราเหมือนเดิมแหละ
อุ้ย
ค่ะ
ทำไมรู้ว่า นี่คือจะห้าสิบอยู่แล้วนะกินข้าวยังกลับยัง
<laughs>
<laughs> แม่อะ
<laughs> โอ้ แม่เนอะเราก็เหมือนเป็นลูกกันเนอะ
แม่ยังไงก็มองลูกเป็นเด็ก
ใช่ครับ
ใช่
จริง
มีอะไรจะบอกแม่ไหมคะ
ใช่ เชิญค่ะ
ก็
ถ้าแม่ดูอยู่ถ้าแม่ดูอยู่
<laughs>
คุณแม่
ครับก็ก็ ก็อยากบอกแม่ว่า ผมก็ ก็อยากขอบคุณแหละอยากขอบคุณขอบคุณที่ที่ทำให้ผมมาได้จนถึงทุกวันนี้ ครับ ก็ ก็อยากบอกว่ารักแม่แล้วก็คิดถึงแม่มากๆ
นี่
คือผมไม่ค่อยได้กลับบ้านด้วยอย่างเงี้ยครับคือมาอยู่กรุงเทพก็นานๆทีจะได้กลับบ้านก็
ค่ะ
เนาะ
ใช่คือมันแบบ
ต้องหาเวลากลับไปเนาะ
ต้องหาเวลากลับไปแล้วแม่ผมก็อยู่นั่นคนเดียวอย่างเงี้ยฮะ
เวลามันเร็วเวลามันเร็วเนาะ
พี่ชายผมตอนนี้ก็มามาเรียนต่อหมอจะเป็น
อืม
อืม
อาจารย์หมอที่กรุงเทพ
เวลาพูดถึงคุณแม่นี่รู้เลยว่าเขาแบบรักคุณแม่
อืม
เนาะอ่ะตอนนี้อีกหนึ่งความฝันดีกว่า ฝันที่อยากจะเป็นพ่อค้าร้านกาแฟเหรอ
เออใช่ครับ
ถ้าบาริสต้าหล่อขนาดนี้ไม่ใส่น้ำตาลยังอร่อยเลย
<laughs>
อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะสานฝันให้กับน้องตงตงนะคะเดี๋ยวเราจะมีผู้ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการชงกาแฟนะคะมาเทรนน้องตงตงด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับลุงปานนะคะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ครับ
ค้าขายกาแฟโบร
ครับ
ถูกต้องร้านปานกาแฟ
าณ คุณปานคุณลุงปาน
เออ
ครับ
ขายมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
กี่ปีแล้วคะ
ประมาณสิบกว่าปีครับ
ใครใครสอนแบบสูตรการชง
ไอ้ทำเองครับ
อ๋อชงเอง
ไปกินของเพื่อนก่อน
แล้วก็
ไปกินของเพื่อนแล้วก็
ชงเองที่บ้าน
จำมาครับ
แล้วเคยเจอลูกค้าแบบแปลกๆมา ขอกาแฟไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่กาแฟ
ก็มีมีมี มีครับ
แล้วว่าไงอ่ะ
นะไม่ว่าไง
แล้วต้อง ลุงปาน
วันหนึ่งวันหนึ่งขายได้กี่แก้วคะ
ประมาณ ห้าสิบกว่าอะไรครับ
โอ้โห
อุ้ยโอเคนะ
สมมติว่าถ้ามีคนหนึ่งเขาอยากจะขายกาแฟอย่างเงี้ย
ยังไงครับ อืม
เดือนหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งอะเนาะ
รายได้เริ่มต้นเดือนเดือนหนึ่งเขาจะได้ประมาณเท่าไหร่อะคะหลักหมื่นไหมคะหรือหลักแสน
ก็ได้ครับหลักหมื่นก็ได้อยู่
หลักหมื่น
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็อยู่ได
ก็คืออยู่ได้อะเนาะคุณลุงส้บายๆแต่ต้องขยัน
ใช่
ครับ
ถูกไหม
ผมเนี่ยชอบชาเย็น
ชาเย็นได้ครับ
ทำง่ายไหมครับ
ง่ายครับไม่ยากครับลองดูเลยครับชามา
ชาเนี่ยฮะ
นี่นี่ครับ
เนี่ยฮะอะไรไงต่อครับ
ครับ ตักสี่สี่ช้อนครับสี่ช้อน
สองช้อน
ตักน้ำสองกระบวยครึ่ง โอเคพอตวงนมสองช้อน
อ่าหนึ่งสอง
อ่ะ แล้วคนเทนมสดใส่ไปหน่อยหนึ่ง
คน
อ่ะพอประมาณแก้วตักน้ำแข็งครับ
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับชาเย็นนะครับแก้วนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ธัญญา
ครับ
อีกคนนึงเนี่ยเป็นพี่เอกกี้คิดว่าเหมาะกับอะไร
ชาดำโซดาครับ
ชาดำโซดา
ครับผม
อามาเลยครับ เดี๋ยวแก้วนี้ผมเอาให้พี่เอกกี้
ครับผม
อุ้ยตายแล้ว อันนี้แก้วเนี้ยของเราสองคนหรือเปล่าคะ
อืม
อยู่แล้วสิครับผมตั้งใจทำให้ครับพี่ธัญญา
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยน่ารักที่สุด
นี่นี่ของพี่เอกกี้
คือน้องตงตงได้ฝึกวิธีการชงเรียบร้อยแล้วกาแฟโบราณชาโบราณนะคะ
ห้า
แต่ตอนนี้ค่ะเราก็จะให้นะคะน้องตงตงเนี่ยได้ปฏิบัติภารกิจแล้ว
แน่นอนจะต้องเป็นพ่อค้าขายกาแฟโบราณนะฮะให้ได้ทั้งหมดนะฮะสิบถุง
โอ้โห
ภายในเวลาสามสิบนาทีถ้าทำไม่สำเร็จน้องตงตงจะต้องหอมแก้มพี่เอกกี้อย่างบ้าคลั่ง
หอมรอเลยได้ไหมครับ
ใจเย็นให้ทำภารกิจก่อน
โอเค
อ่ะส่งไปทำเลยดีกว่าฮะ
เอาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
หมดเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ
ยัง
อ๋อเชิญฮะ
เชิญค่ะ
รอ
เอาเอาน้ำอะไรครับ
นมเย็น
นมเย็น อ๋อเสร็จแล้วครับแม่ โอ้โห
ครับ
กาแฟสองแก้วครับ
กาแฟสองแก้ว
ได้พอครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ โกโก้เย็น
โอเคพอ พอครับ
อ่านี่โกโก้ครับขอบคุณนะครับผมเอาอะไรดีครับเอาอะไรดีครับ
ชานมมี
โอ้ใจเย็นครับลูกพี่ นี่ครับ มีคนสั่งมาเพิ่มเอาอะไรนะครับ น้ำบ๊วย เสร็จแล้วครับผมน้ำบ๊วยครับ ขอบคุณนะครับ ปานพี่ปานเนี่ยครับ
ครับ
เอาอะไรดีครับ นี่ครับแดงโซดาขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาละรับอะไรดีครับ น้ำเขียวโซดา
ครับ กาแฟเย็นนะครับ
อ่าครับเขียวโซดาขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับรับอะไรดีครับ
กาแฟเย็นครับ
รับรับกาแฟไปด้วยครับขอบคุณนะครับรับอะไรดีครับ
ชาเขียว
ชาเขียว ขอบคุณนะครับชิมก่อนชิมก่อน อร่อยไหม คือพอเราได้มาขายแบบนี้เนี่ยผมคนหนึงค่อนข้างที่จะเข้าใจว่ามันยากลำบากกว่าจะได้แต่ละแก้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยเราจะผ่านไปด้วยกันได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับ
สรุปแล้วน้องตงตง
ทำได้หรอ้
เย
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมอบเงินให้พี่ปานก่อนนี
โอ้ยพี่ปานไปเลย
ค่ะ
่
ดูสิ
แล้วแล้วแล้วการหอมแก้มพี่เอกกี้อย่างบ้าคลั่งนะคะมันจะเกิดขึ้นไหม
ก็คือมันไม่สำเร็จอ่ะสำหรับพี่มันไม่สำเร็จอ่ะ
พี่ละลายแล้วอะ
เดี๋ยว มันโดนหนวดตรงนี้
เอาอย่างนี้
เธอปิดรายการเลยเธอปิดฉันไม่ไหวแล้ว
สรุปแล้ววันนี้นะคะน้องตงตงก็ปฏิบัติภารกิจสำเร็จนะคะ
นี่ไว้มาอีกมีอีกอาชีพที่เขาฝันอีกเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
โอ้อยากให้มาเรื่อยๆอยากโดนหอมแก้มทุกเทปใช่ไหมคะ
ค่ะขอบคุณลุงปานด้วยนะฮะ
ขอบคุณนะคะลุงปางขอบคุณมากๆเลยขอบคุณน้องตงตง
ครับ ขอบคุณตรงๆนะ
ขอบคุณนะคร
ด้วยนะคัะ
บขอบคุณครับ
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการซุปตาร์พาฟินแล้วนะคะกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ะ
ับ